ประตูสู่ล้านนา ตอนนี้เรามาถึงแพร่แล้วนะคะ แยกซ้ายไปลำปาง แยกขวาไปน่าน แล้วก็เชียงราย Welcome to ลำปาง เราเดินทางมา แปดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันกันก่อนเนาะ รอบแรกนะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้า
ตอนนี้เราเติมน้ำมันถังที่สองนะคะ หมดไป หนึ่งพันเก้าร้อย ได้เต็มถังเลยฟูขึ้นไปนิดนึงเนาะ เลยตัว F ขึ้นไปนิดนึง เริ่มต้นที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลนะคะ เป็นถังที่สองของเรา เรามาดูว่าจะไปเที่ยวถึงระยะทางเท่าไหร่ถึงจังหวัดไหนนะคะ ถึงจะหมดถังที่สองของเรา ไปต่อที่เชียงใหม่กัน เย้ เชียงใหม่ ตอนนี้พวกเรานะคะก็เดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะ มีอะไรบ้างเนี่ยท่องเที่ยวที่เที่ยวเชียงใหม่ พระธาตุดอยสุเทพ สามกษัตริย์ เอ่อ อุทยานราชพฤกษ์นะคะ เราไม่ได้ไปทั้งสามที่นั้นเลยนะคะ ตามแผนของเราเราจะไปที่แรกก็คือม่อนแจ่มค่ะ เย้ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยขึ้นไปเที่ยวในส่วนไหนของม่อนแจ่ม แล้วก็จะไปพักที่ไหนนะคะ วันนี้ก็ขับรถกันออกมาตั้งแต่พิษณุโลกนะคะ เมื่อคืนเนี่ยเรานอนที่พิษณุโลกใช่ไหม แล้วก็ออกแต่เช้า แวะเที่ยวมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็ตอนนี้เข้าถึงเชียงใหม่แล้วเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นดอยกันละ ขึ้นไปม่อนกันละ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเข้าไปเช็คอินก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวจ้ะ มาดูกันนะจ๊ะว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหน ตอนนี้เราก็ถึงอำเภอแม่ริมนะคะกำลังจะ เริ่ม เดินทางขึ้นไปที่ม่อนแจ่มนะคะ เขาบอกว่าระยะทางประมาณ สิบสี่ กิโลนะคะ ก็จะผ่านสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แล้วก็รถค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหยุดยาวอะเนาะ แล้วก็ปิดเทอมด้วย ก็ เป็น high season แล้วอะค่ะ ก็ มาเที่ยวกันเยอะ มีร้านขายของ หุยมีเงาะด้วยอะ มีขายผลไม้อะไรต่างๆนะคะ อ่า เราเจอที่แรกน้ำตกแม่สา แต่ไม่ได้แวะนะคะ ไปต่อค่ะ <laughs> ทางค่อนข้างคดเคี้ยวแล้วก็ลาดชันนะคะ ก็ใช้ความ ระมัดระวังในการเดินทาง เย้ ค่อยๆไปตามตูดกันไปครับ น้ำตกแม่สาไงที่ พี่เขาบอกว่า ตรงต้นตอนที่เราขึ้นมามันจะมีป้ายน้ำตกแม่สา
ผมก็เลย
อุ้ยดีอะดูดินั่งกินอยู่แบบเนี่ยเลยอ๋อมีริมน้ำคาเฟ่กินข้าวได้นะ เพื่อนๆได้ยินเสียงน้ำไหมอะ ชิลมากอากาศดีมากเย็นมากเลย
น่าออนไปน้ำตกเลยเหรอ
<laughs> นอนไม่ได้มาโมย นี่ไงน้ำตกแต่แบบน้ำจะสีขุ่นหน่อยเนาะเพราะว่าช่วงหน้าฝน โอ้โห
ออนไปน้ำตกแล้ว
ร้านทับริมทาน โอ้มีแบบร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก มานั่งทานข้าวทานอะไรโอ้ย ตอนนี้เราก็เดินทางมา
อ้าวมีทุกม่อนเลย
ถึงข้างบนแล้วนะคะ โอ้ม่อนอิงดาวม่อน ม่อนลอยฟ้าม่อนอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อกี้ตอนแรกเราจองม่อนอิงดาวไว้แต่ว่ามันเป็น เต็นท์ธรรมดาค่ะเราก็อยากอัปเกรดขึ้นนิดนึงเราก็เลยเปลี่ยนที่พักใหม่เพื่อให้ได้นอนเต็นท์ที่แบบ หายขึ้นนิดนึงเนาะเพราะว่าแบบ เดินทางมาไกลก็อยากนอนแบบนุ่มๆฟินๆค่ะนั่งกินเนื้อย่างหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย <laughs> และนี่นะคะก็เป็นที่พักของเรามันเป็นแบบกระโจมสามเหลี่ยมใช่ไหมเราได้ห้อง บี เก้า ค่ะ เป็นห้องข้างล่างสุดเลย นะคะ ขึ้นบันไดไปสิว่าเป็นอย่างไร นี่ค่ะ ว้าว ล้านวิวจริงๆ มีภูเขา มีทะเลหมอก พี่เขาบอกว่าประมาณห้าโมงเย็นนะคะ หมอกก็คือลงหนาแล้ว นี่ค่ะ มีที่พัก หลายห้อง แล้วเรามาดูในห้องส่วนของห้องเราก่อน นี่ก็จะเป็นแบบกระโจมสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ มีหน้าต่าง มีประตูทางเข้านะคะ อันนี้เราได้แบบเป็นสองเตียงนะคะ แต่เราขอนอนแค่หนึ่งนะคะ หนึ่งเตียง ป้าป้าช่วยหยิบก่อนนี่นี่จะหลุด เพราะว่าเราอะจองช้านะคะ ก็เลยได้แบบแบบห้องใหญ่ ที่มีสองเตียง แต่ว่าปกติเนี่ยห้องใหญ่สองเตียงนะคะ เขาจะคิดอยู่ที่ สองพันสองร้อย แต่ว่าเราบอกว่าเราจะใช้แค่เตียงเดียวนะคะ เพราะว่าเรามาแค่สองคน พี่เขาก็ลดให้เหลือ พันห้าร้อย ก็คือสรุปค่าที่พักของเราก็คือ พันห้าร้อย นะคะ มีหมอน แล้วก็ผ้าห่มนวมนะคะ มี พัดลม มีปลั๊กไฟพร้อมนะคะ มีโซฟาให้ด้วยอะ ดีมากเลยนะคะ แล้วก็มี น้ำทิชชู่บริการเหมือนแบบมาถึงโรงแรมเดี๋ยวมีผ้าเช็ดตัวให้สองผืน เพราะว่ามาสองคนนะคะ แล้วก็มีระเบียง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่ม่อนแจ่มนะครับ
ม่อนแจ่มไหมคะ แล้วม่อนแจ่มไหมคะ
แจ่มครับแจ่ม
<laughs> นี่นะคะวิว อันนี้คือ วิวจากหน้าบ้านของแท้นะคะ นี่วิวหน้าบ้านของเรา อ่า เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆนะคะ อ่ะซูมซูมเข้าไป นี่ มีหมอกนะคะ มีหมู่บ้านเยอะเลย แล้วก็หน้าสวนไอ้หน้าที่พักของเราก็มีแบบสวนดอกไม้ แล้วก็ติดกับร้านกาแฟ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่ามีที่เที่ยวที่น่าสนใจ ตรงไหนบ้างที่ม่อนแจ่มนะคะ ฝากติดตามเราด้วยนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่สวนดอกไม้ดอยช้างเต้นะคะ น่าจะเป็นจุดสูงสุดของ เอ่อ ม่อนแจ่มใช่ไหมคะคุณป้า สวัสดีค่ะคุณป้า คุณป้าเป็นเจ้าของที่นี่ใช่ไหมคะ ดูแลที่นี่ ชื่อคุณป้าอะไรคะ คุณป้าอุษาเมื่อกี้คุณหนูแอบถามแล้วคุณป้าชื่อคุณป้าอุษาที่สวนดอกไม้กันนะคะ คุณป้าบอกว่ามีดอกเสี้ยวอะไรนะ ดอกเสี้ยวฝรั่งถูกไหมคะ แต่ว่า ดอกเก๊กฮวยด้วยนี่ค่ะ สวนดอกไม้ดอยช้างแป้สวยมากเลย แต่ว่าจะสวยกว่านี้คุณป้าบอกว่าต้องรอให้หนาวก่อนช่วงนี้ฝนใช่ไหมคะ ก็อาจจะ สวยแต่ยังไม่ที่สุด แต่คือวิวดีมากเพื่อนๆดูฝั่งทางนั้น ก็คือเป็นหุบเขาหมดเลยนะคะ ดอกไม้สวยมาก สวัสดีค่ะ